สวัสดีครับวันนี้ร้าน OK Watch นะครับจะมาแนะนำการชาร์จแบตนาฬิกานะครับ LAGENIO นะครับรุ่น K2 นะครับ ตัวนาฬิกานะครับจุดชาร์จนะครับจะอยู่ ด้านหลังนะครับที่เป็นทองแดงนะครับ จะมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ จะแถมมาในกล่องนะครับ ปลายข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น จุดทองแดงนะครับแล้วก็หัวปลายสายนะครับก็จะเป็นพอร์ต USB นะครับ แล้วก็หัวชาร์จนะครับหัวชาร์จที่แนะนำนะครับแนะนำให้เป็น 5 วัตต์นะครับ5 วัตต์ 1 แอมป์นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใช้หัวชาร์จ fast charge นะครับจะทำให้นาฬิกานะครับชาร์จเต็มเร็วและหมดเร็วนะครับแล้วก็แบตเสื่อมได้ง่ายด้วยนะครับ เมื่อหัวชาร์จ เสียบกับ USB แล้วนะครับด้านหลังจะเป็นแม่เหล็กนะครับวิธีการชาร์จก็คือแค่แตะปุ๊บนะครับตัวแม่เหล็กด้านหลังก็จะดูดนะครับแล้วก็จะเริ่มทำการชาร์จนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับถ้าผิดข้างนะครับ แม่เหล็กจะผลักออกนะครับมันจะไม่ดูดนะครับ จะโชว์สถานะการชาร์จด้วยนะครับ การชาร์จแบตนะครับ ถ้าคุณลูกค้าติดปัญหาการใช้งานขั้นตอนไหนนะครับคุณลูกค้าสามารถสอบถามช่องทางบริการหลังการขายได้นะครับขอบคุณครับ